เขายกอะไรกันมา ยกอะไรกันมา มาโดยไม่ได้นัดหมายกันเลย พี่ตินก็มา ดินด่วนก็อยู่นี่ นี่ เอาประตูมาส่งหัวเก๋งเดก้า โอ้ยเป็นล็อกกี้ก็สวยอยู่แล้ว นี่ได้อะไรเนี่ย โอ้ อันนี้ป่ะที่ว่าจะเอามาให้ดินด่วนน่ะ
นะ นี่แหละ
เอา สรุปไม่ได้ใส่เลย
อันนี้ของร็อกอันนี้ไปไว้ในร็อกเลย เอาไปไว้ในหัว แต่นี่ของ
โอ้อะไรที่อยู่ในหัวจิกไอหัว
เจ๊ขายด้วยนี่
ฮะ
ขาย
ต้องขายดิ
ขาย
ใช่ไหม
ขายหมดเลยเนี่ย
มันเป็นหัวกว้าง
ฮะ
มันเป็นหัวกว้าง เนี่ยมันเป็นหัวกว้าง
นี่เขานี่
ใช่มันใส่ ได้หรือเปล่ามันเป็นหัวกว้าง
พี่ พี่เอาเก็บนี่เลยข้างในหัวเลย นี่
เออ
หมดเลย
แล้วไอเนี่ยขายไหมตัวดีดหัวเก๋งอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะขายเลย
เอาประตูมาขายให้ดินด่วนครับสองหมื่นห้าครับต่อผมสองหมื่น ประตูอย่างเดียวสองหมื่นห้าคิดเอา
โอ้ซื้อขายมันต้องมีต่อรอง
เออต่อผมสองหมื่นซื้อหัวหมื่นหกซื้อประตูสองหมื่นเนาะ <laughs> หัวไม่ได้ถูกมากเลย
ถูกไหม
ถ้าถ้าเกิด เขาเอาไปเคาะทำสีขายน่ะมีแสนหนึ่งนั่นน่ะ
นั่นแหละ
มันเป็นไม่เยอะด้วย
จริงเหรอ
อืม
ไปดูไปไปดูไป
ไปไปดูไปดูไปดูไป
มาดูหัวล็อกกี้สองหมื่นห้ามา
ไหน
นี่ไง
หัวล็อกกี้สองหมื่นห้าป่ะ
ประกาศขายให้หน่อยนี่
สองหมื่นนี่โดนบอกสองหมื่นเดี๋ยวจะบอกว่าราคาไม่เหมือนกัน
แต่ว่าซื้อมาสองหมื่นห้า
<laughs> นี่ ยกลงก็จะขายสองหมื่นครับหัวตัวนี้เอาไปใส่หน้ายาวได้ อุปกรณ์ข้างในครบไหมนี่ ตามสภาพ
เอาละภาพ
แต่ว่ามีพวงมาลัยมีอะไรครบ
นี่ ผู้ขับมาถึงนี่เนาะ
เอาเดินเดินนำหน้าไปหน่อยที่ไปทางไหน
โอ้
มันไปไม่ได้หรอ ไปไม่ได้หรอก
ว่าไม่ไปดีกว่ามันเปื้อนรองเท้า
สภาพหัวยังดีเลยถ้าเป็นรถบริษัทเนี่ยสภาพหัวดีอยู่
เอ้าถ้าเกิดแบบไปซื้อเชียงกงอะ
อ่า เชียงกงอะ
ห้าหมื่นอยู่ไหม
สภาพนี้นะ
ใช่
สภาพนี้นะสภาพชนเนี่ย
ไม่เออสภาพแบบ ไม่ชนแบบมีประตูสวยเลย
ถ้าเชียงกงก็เป็นแสนตัว
นี่
แสน
ประตูของไทยเนี่ยนะ
ใช่
ของไทยเนี่ยนะ
แสนครับแสนแสนสองครับไม่ต่ำกว่านี้ครับ
โอ้
ถ้าถูกกว่านี้เขาก็ไม่ซื้อล็อกกี้แล้วครับเขาก็ซื้อแต่หัวเดก้าแล้วใส่ ถ้าหัวญี่ปุ่นก็แสนแปดแสนเจ็ด ผมยังงงว่าหัวโรโบคอปสามใบปัดน่ะซื้อมาได้ไงแสนหก หัวหัวเดก้ายังแสนเจ็ดแสนแปดอยู่เลย
นี่
เออ งง แสดงว่าไม่ไม่ค่อยมีคนใส่
นี่คันนี้มาทำอะไรเนี่ย ทำมังคุน
ล็อกกี้ก็เท่อยู่ นี่นี่แกซื้อกระบะมาเท่าไหร่นะแปดหมื่น
แปดหมื่น
แปดหมื่นก็พอดีนะไม่กว้างนะ วัดดูแล้วมันกว้างเท่าไหร่ความกว้างมันสองเมตรห้าสิบ แต่ผมว่าล็อกกี้มันมีเสน่ห์ดีกว่า
เนาะ
เสน่ห์มันมีมนต์เสน่ห์ล็อกกี้อ่ะ
มีมันพอดี
ถ้าเป็นเดก้ามันก็เป็นเป็นเป็นอีก feel หนึ่งเลยอ่ะอีก feeling หนึ่งเลยถ้าเป็นเดก้าพี่ต้องเหมาะกับหน้ายาวนี่ขับเองนะพี่นะ
เนี่ยช่างต่อยกใส่เลยเนาะ
<laughs> รถช่างต่อปะ
ใช่
ก็ตี turn
ขายให้ช่างต่อพอดีหมื่นห้า
ตี turn ให้แกไปเลย
แกจะเอาไป
ตี turn ค่าช่างแกเลย
หน้ายาวมันขับยากเลยเนาะ เวลาเลี้ยวอ่ะ
มันเดินไปไม่ได้เพราะว่าจะไปดูว่ามันเป็นอะไรมากมายหรือเปล่า
โอ้ยรองเท้าแตะเดินไปได้
ไปไปพี่ไปก่อนไป
ถอดรองเท้าไปเลย
เขาบอกว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด พี่ตินไปวันนี้แหละ
ไปก่อนเลยผมไปทีหลัง
ไปกับใครอ่ะอาจารย์ชายป่ะ
ผมผมต้องส่งลูกไปเรียนก่อนเพื่อน
อ๋อต้องไปส่งเด็กน้อยเด็ก
เอ๊ะมาทางนี้มาได้อยู่มา
ๆเออ มันชนเข้าตรงมุมกระจกพอดีเหมือน เหมือนรถดราก้อนบอลผมตอนนั้นแหละดึงง่ายๆเอง
เหมือนกันเลยเหรอ
ดึงไม่ยากหรอกผมเคยโดนชนตรงนี้แหละ ก็ดึง
โอ้โหหมื่นหกอ่ะ
โอ้ยหัวไม่ผุเลยแหม
ว้าไปทางนู้นไม่ได้เลย
หัวกระดูกหัวไม่ผุไม่อะไรเลยแหม ลูกยางขอบประตูก็ใช้ได้เหมือนเดิมไม่ขาด
ดูภายในไหมอ่ะ
หัวที่จริงหัวมันไม่เบี้ยวเลย ฝั่งนี้ไม่เป็นไรเลยเปิดไม่ออกหรอก
ออกอยู่ประตูมันตกนิดนึง
เนี่ยมีมีเคลื่อนนิดเดียวเองพี่นี่ มีเคลื่อนนิดนึง มันดึงไปมันโยไปข้างนู้นอ่ะ มันยุบไปทางนู้นอ่ะมันก็เลยโยไป
อ๋อ ใช่เลย
นิดนึง ไฟหน้าฝากระโปรงใต้ฝากระโปรงผูไหม โอ้สภาพดีเอาชุดสายไฟอ่ะ ทำไมเขาออกหมดอย่างเงี้ย ที่จริงเขาต้องเหลือให้พี่เด้
อะไร
เออแล้วชุดสายไฟอยู่ไหน
ชุดสายไฟเขาต้องเหลือตัดออกมาสักศอกหนึ่ง
เราต้องเสียบปลั๊กใหม่เหรอเนี่ย
ฮะ
มันเป็นปลั๊กเหรอ
ใช่มันต้องเอาชุดสายไฟเดิมมันกลับมา
อ๋อ อยู่แถวไหนหรือเปล่า
นี่ดึงตัวนั้นออกมาได้เลยนิดเดียว โอ้ยไม่ไม่ ไม่มีอะไรยากเกินคำว่าช่างเคาะเลยสภาพดีมากหมื่นหก ถ้าไม่เอาให้ผมเด้อ
ก็จ่ายตังค์เขาไปแล้วเนาะ
ให้ทำอะไรคือหอมแต่วะ เออหมื่นหกไม่เอา ชนแค่ตรงขอบลูกยางตรงนี้นะแล้วก็ที่จริงมันกระแทกกันเนี่ยเนาะ ไอ้ตรงที่มันแตกเนี่ยมันกระแทกนี่ยันขึ้นไป ได้ดีมากครับ สงวนอะไรเนี่ยหงวนลงขนส่ง
มาจ้าโทษมา
ไอเนี่ยพี่ แท่นดีดหัวเนี่ย อันเดิมมันไปไหนหรือว่าเขาไปกับหัวอันนั้นไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
ไม่รู้ไม่ได้ถามเลย
อันไหนอันไหน
ทีนี้ แท่นหลังเก๋ง เขาก็เอาของพี่เขาไม่ได้เอาอันนั้นพี่จะไปหาจากไหนมาใส่แท่นหลังเก๋ง
อันไหน อันไหน
นั่นแหละไอ้คันที่ยกหัวเขาไม่ได้เอาแท่นหลังเก๋งมาคืนให้ดินะ ของเขาใช้อันนั้นเลย ยึดด่วนจะเอาไหนใส่
แต่เดิมได้ไหม
ได้แปลงเลื่อนหา เลื่อนหานิดหน่อย
แล้วพวกระบบไฟล่ะ
ระบบไฟพี่ต้องไปเอาสายไฟกลับมา ต้องไปเอาปลั๊กกลับมาอย่างน้อยๆต้องได้ปลั๊กอ่ะ มันไม่มีขายดิ เอาเอาเปิด
เชียงกงมีขายป่ะ
เชียงกงมันมีสายไฟชุดใหญ่เลย หลายบาทอยู่ดิเชียงกง โอ้ยภายในสวยๆเลย ดีกว่าล็อกกี้เยอะ
ต้องให้ช่างต่อมาถามปลั๊กไฟ
มันอยู่นั่นแหละเขา
โอ้ อยู่ไหน อยู่นั่นน่ะ
อยู่กับรถแหละไปส่องดูสิไปก้มๆเงยๆดูสิ ประตูมันตกนิดนึงโอ้แต่คุ้มครับหัวตัวนี้ยังไงก็คุ้ม
ประตูมันตกนิดหน่อย
ยังไงดินด่วนก็ได้ดีมากเลยโอ้ยข้างหลังเก๋งยังไม่ฉีกเลย เอ้า ทำไมรถไทยมันดีแต่วะ นี่ไหม ข้างหลังเก๋งมันดีกว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยรถญี่ปุ่นมันขึ้นมาแค่นี้เอง เป็นน็อตแค่ไม่กี่ตัวเองอันนี้มันบานออกมารับเนี่ยข้างในข้างหลัง เออ หลังหัวเก๋งยังไม่ฉีกเลย อู้ได้ดีได้ดีพี่ ถ้าไม่เอาผมเอา กระบะก็ซื้อแปดหมื่น
เอาเลย จ่ายตังค์ไปแล้ว
ได้บางคนมาด้วยบอกแปดหมื่น
ได้ มีกระบอกด้วยนะกระบอกดำ อยู่บนรถ
ยุเอา
ปั๊มด้วย
เขาแต่ไม่ให้คัสซีเทียมมา
ไม่มี
ไปเดี๋ยวผมกลับก่อนนะ
ครับ
ครับครับ
เจอกัน
เจอกัน
ไปไม่ได้หรอ
เจอกันสุพรรณอ่างทอง
ไปพรุ่งนี้ป่ะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
เดี๋ยวไปเย็นนี้
ไปนี่เลยบ่
ไปหาถ่ายอูเอ็มตีระเบิดก่อนอูช่างยุทธก่อน ถึงได้คอนเทนต์ตัว ถ้างานบุญเสร็จแล้วก็มีแต่อยากจะหันหน้ากลับบ้านดิ
งั้นเดี๋ยวผมไปนู่นกันได้ยัง
ไปไปรับคุณนิน ให้ผมไปรออยู่ไหนปั๊มน้ำมันบ่
ปอทนางรองก็ได้
อ่าปตทนางรองไปหากินข้าวรอเนาะ
ไอ้ตำมั่วน่ะ
ฮะ
ร้านตำมั่วน่ะ
ตำนวดอะไรอ่ะ
ตำมั่ว
โอ้ตำมั่ว
ร้านตำมั่วน่ะอร่อยอยู่
นึกว่าตำนวด ตำนวดก็ไปจังบักสังทนแล้ว
ที่รีวิวขายหน่อย
ก็รีวิวให้แล้วเนี่ยสองหมื่น
ดูภายในด้วย
เนี่ยทำสีก็ได้เลยนี่
ภายใน วี พี
ภายใน วี ไอ พี ประสาน สองหมื่นอ่ะซื้อไปก็ทำสีแล้วก็ยกขึ้นได้เขาป่าให้หมดแล้ว ใส่หน้ายาว อุ้ยประตูก็ยังปิดดีอยู่ โอ้ยโอ้ย แท่นหัว ก็ไม่ฉีกอะไรไม่ฉีกนะ ไฟหน้าพวกไฟหน้าอะไรเขาก็มีหมด โอ้รถคันนี้มาไกลมากเลย แปลงไปเรื่อยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยจาก เจ ซี เอ็ม มาเป็นล็อกกี้ล็อกกี้แล้วยังจะไปเป็นเดก้าอีก ครับ ครับครับโอเค เอาไว้เจอกันครับ คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ